สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่กรมการสื่อสารนะคะ ตอนนี้ก็ ตีห้า แล้วนะคะ เรากำลังจะไปพิธี อันนี้น้องก๊อฟค่ะ พร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมแล้ว
เมื่อคืนได้นอนไหม
ได้นอนนอนน้อยแต่นอนนะ
เหมือนกันเลย อันนี้ค่ะ นี่น้องปายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
<laughs> ทีมนอนน้อยค่ะ นี่เป็นพี่แม็กค่ะ รถยังไม่ออกนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ เพื่อทำพิธีส่งกำลังพลนะคะ ก็ จริงๆรถเราจะออกประมาณตี 5นี่ก็กำลังจะออกแล้วนะคะ ไปกันค่ะ
กชบอกไปนะตี
สวัสดี
3
อันนี้ buddy เราเองนะคะ คือพี่แอน
แอนนี่
เราคือ buddy อะไรนะ สโลแกนเรา
Double A คู่หู คู่เพี้ยน in South Sudan
Yes
<laughs> แต่ต้องไปรอดูว่าเพี้ยนยังไง
good โอเคค่ะ
ไม่ทัน ลงยัง
อันนี้ก็คือสัมภาระของเรานะคะ ที่เราจะเคลื่อนย้ายไปคนละ3กระเป๋า แต่เราจะไปโหลดที่โรงแรมอีกทีหนึ่ง
โหลดออก
โหลดออก
<laughs> มันต้องโหลดออก
อันนี้หัวหน้าชุดของเราเองค่ะ
เนี่ยคนไม่นอนจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ตอน
นี่คุณ
สายๆเริ่มแล้วเริ่มรู้เรื่องแล้วเริ่มแบบนี้อ่ะ
เข้าประตูใหญ่นี้มานะคะ
ตอนนี้เราถึงกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ
อุ้ยสงสัยต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมั้ง ของหนูมืดตึ๊บเลย ไม่ได้ครอบกล้องนะคะ
ค่ะถึงแล้ว
ขับมาดังสอน
พระนเรศวรนะคะ
จะบอกแล้วเขาให้ผู้ปกครองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะมีรวมพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดก่อนนะคะ เวลาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เป็น
แล้วพบผบ
อ๋อ7
อ๋อ 7 โมงเช้าเดี๋ยวคณะของเราก็จะไปพบผบ.ก่อนนะคะ
เอาไปไม่ต้อง หมวกแก๊ปไม่ต้องใช้ไหมอาจารย์เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใช้หมวก
เขาเหน็บอยู่นะ
ต้องเอาไหมคะ
เราไปพบผบเราจะใช้หมวกอะไร
เราน่าจะใช้ติดอันนี้ไปไหมถ่ายรูป
เขาให้เก็บเลยเปล่า
ใส่นะเขาใส่เก็บลาฟ้า
สวัสดีค่ะ
หมวกแก๊ปเก็บเลยหนู
แก๊ปกันเลย ทุกคนกำลังลงนะ เราจะเหยียบหญ้า พร้อมมากเลยครับ ตอนนี้คนก็ กำลังพลก็กำลังทยอยมาแล้วค่ะก็เยอะ เราจะไปหาสายเก่งก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีสายเก่ง สวัสดีค่ะ ถ่ายด้วยได้ไหม
ถ่ายด้วยได้ไหม
แชะ ทุกคนค่ะดูท้องฟ้าวันนี้ ท้องฟ้าสวยมากเลย ก็ญาติๆก็ทยอยมากันแล้วนะคะ ก็กำลังเข้าห้องประชุมแล้วค่ะ คนดูท้องฟ้าข้างหลัง ท้องฟ้าสวยมากเลย ดูจะเข้าห้องประชุมแล้วนะคะ ตอนเช้าก็จะมีข้าวต้มนะคะ มาเลี้ยงเป็นข้าวต้มหมูค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยทุกคนค่ะ เราก็ต้องเติมพลังก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล จะปรุงเหรอ ใส่แค่น้ำปลา เอ้ย พอละ
อยู่ไหนอ่ะ นั่งไหนอะคะ
วันนี้หน้าเต็มไหม
นั่งไหนอะ
แต่พื้นที่ตัวเองใช่ไหม
ใช่
เป็นคนนี้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้เอาไม่ใช่เอาใจนะของเราแรง
อร่อยมากเลย
ใจผมน้อย เรื่องแบบ เนี่ย เราไป
ร้อน
มีกาแฟมีแซนด์วิชก็มีนะ
ครับ เอาละ
เดี๋ยวได้
เรากินข้าวเสร็จเราสามารถกินโอวัลตินต่อได้เลย ทำโอวัลติน เติมน้ำตาลก่อน
เรากินไม่ได้เขาเรียก กับเราอะได้
อุ้ยขอโทษค่ะ
นักเลงเหรอคะ ทำไมต้องนักเลงด้วย
นั่ง กินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs> นั่งตัวเล็กๆอันนี้เรา
ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเออแล้วทำไมคุณตัวน้อยกว่าเขาเลย
ข้าวต้ม เอออะไรก็ได้
ตัวเล็กตัวน้อย ทานหงายไม่ให้อร่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ แต่ช้าไปนิดนึง
อืม แต่ก็กินได้ค่ะเพราะว่าข้างหน้าเราไม่รู้อะไร
เออ
เราต้องกินก่อน
ขอกินก่อน
เราต้องกินก่อนให้อิ่มก่อน
ถ้ามีโอกาสกินต้องรีบกินนะคะ
ใช่ค่ะเราต้องกินก่อน
หันมาทางนี้บ้างก็ได้นะ
นี่ทางนู้นน่ะดาราท่านหนึ่งดาราท่านหนึ่ง ทำ เข้าไปแล้วไม่ทำไม่ทันเข้าไปแล้ว
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเข้าไปแล้ว
อะไรหน่อย